เติมเงินถูกต้องร้าน Electric Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับมีลักกี้แบร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon Nest Classic นะครับผมอ่ากลับมาแล้วนะครับ อันนี้มีกู้คืนเออสิบวันที่ผ่านมามีโดนแฮ็กนะครับผมก็โดนลบหมดเลยสามพันคลิปตอนนี้มีก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้แค่ ห้า วันเท่านั้นเองก็เป็นในส่วนบอสที่จะมาใหม่แมติคอและอโปคาลิปนะครับ เพื่อนๆก็เตรียมตัวหาเงินกันหรือยังเอ่ย อ่าตอนนี้เป็นในส่วนขายของที่สุดก็เป็นเซอร์เคบัสแต่ว่าตอนนี้ราคาไม่แพงแล้ว ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะตอนนี้เหมือนคนขายทิ้ง มีก็เลยขออนุญาตแนะนำว่าเพื่อนๆรีบขายของเซอร์เคบัสทิ้งไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนก็ไปใส่เซตแมนติคอร์กับอโปมากกว่า ตอนนี้คลิปเอ่อของ Dragon Nest กู้กลับมาเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ อ่าอย่าลืมใช้โปรแกรม จำลองที่ดีที่สุดก็คือ UgPhone นะครับ ก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันนะครับผม แค่ตกแค่วันละสิบบาท ไปดาวน์โหลดเกมต่างประเทศก็ได้ ด้วย เอ พี เค Pure ด้วยนะครับ สบายมาก ถ้าเรามาดูเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นแหวนเซอร์เบรัสก็จะตกอยู่แค่ร้อยสองร้อยล้านแล้วนะครับ เอ้ยมีแนะนำนะ ถ้าตอนนี้มีก็ขายขายไปเถอะ เพราะเดี๋ยวพอ สี่สิบอ่ะ คนก็ไปใส่เซตอโป กับแมนติคอร์ซะมากกว่านะครับ อ่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติถามว่าตอนนี้เราควรเตรียมตัวประมาณไหนมีแนะนำว่าเซตของเซอร์เบรัสทั้งทั้งทั้งเซตเนี่ย เอาสักบวกแปดก็เพียงพอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องไปบวกสิบหรือบวกสิบสองนะ แต่ว่าเพื่อนๆก็แล้วแต่ละกันจะย้ายย้ายตีบวกก็ได้ ดีใจครับพี่หมีกลับมาดีใจครับผม ขอบคุณมากครับผมทุกคน อ่าแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำ damage ให้แบบซึงเอ่อ สุดสะพรึงเลยใช่ไหมครับหมีก็ขออนุญาตแนะนำทำค่าคีเก้าสิบครับเพราะว่ามันจะยิงติดคีแทบทุกดอกนะ ก็จะทำให้ damage เรา เพิ่มขึ้นเยอะอะเวลาติดคีมันจะคิดจากคี damage ด้วย มันก็ทำให้ damage กว้างกว่าเดิมนะครับ ติดประมาณสองเท่าครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อสำหรับผู้เล่นมาใหม่มาเล่นก็อาชีพเล่นง่ายตอนนี้มีสามอันก็ เอ่อเป็นในส่วนเมอร์ Mercenary Warrior ที่มันถือขวานนะกับอีกอันนึงก็ Elemental นักเวทนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้คือถ้าเล่นตามหมีก็ได้ก็คือ Bowmaster แต่ว่า Bowmaster จะค่อนข้างยิงแรงมาก และทีนี้บอสมันจะเข้ามาหาเราก็อาจจะต้อง step สักนิดนึงนะครับ อ่ะตอนนี้เราทำอะไรก่อนการเตรียมตัวก็คือ หนึ่งวันเราจะมี เอฟ ที จี อยู่ เจ็ดร้อย ก็พยายามผ่านครับเห็นไหมมันก็จะมีคนรับเนี่ยเนี่ยทางใต้ เราก็ควรจะเข้าแล้วก็ไปละลาย เอฟ ที จี นะครับ อย่างน้อยก็ของถูกก็แหละ แต่ก็คือมันก็ยังขายเป็น G ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ในตอนนี้ทำอะไรก็พยายามลงดันเน็ตนะครับ ลงให้ครบให้หมด มีอะไรก็ขึ้นมาอ่ะลุยต่อครับพี่ชายขอบคุณมากครับ ลุยครับผมไปทุกเกมนะครับตอนนี้สู้ตายหมดตราบใดที่ เอฟ ซี ทุกคนยังติดตามอยู่ก็เจอหมีทุกเกมแน่นอนครับ ตอนนี้หมีกลับมาหมีมีไฟมากหมีบอกได้เลย คนแฮกช่องกูอ่ะก็อย่าลืมเตรียมตัวภายใน ห้า วันนี้นะครับ แล้วตอนนี้มีใครยังเล่น Dragon Nest อยู่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันหน่อย แล้วก็ไกด์เก่าหมีกลับมาใช้ได้หมดแล้วนะครับ ก็ฝากทักทายได้อีก ห้า วันเดี๋ยวหมีลงไกด์เนาะอ่ะแล้วเจอกันนะครับ